ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาแจก mod นะครับ เป็น mod อะไรก็เป็น mod ที่สามารถ เผาไม้แล้วกลายเป็นเพชรได้ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ แต่อันนี้มันเป็นความจริงนะครับ และผมก็จะมาทำให้ทุกคนดูกันนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาไม้ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเอาถ่านไว้ข้างบนนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเอาไม้ไว้ข้างล่างอย่างเดียวนะครับ ถ้าเอาไม้ไว้ข้างบนมันจะไม่สามารถกลายเป็นเพชรได้เนาะ เพราะว่า mod มันจะไม่นั่นอะอะไรนะ mod จะไม่โหลดนี่ไง ก็ได้เพชรแล้ว ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใด ได้เพชรของจริงนะครับ นี่ เพชรของจริงด้วย ถ้าเผาอีกก็ได้อีกนะครับ ซึ่งมันก็จะได้เรื่อยๆเนาะ และผมก็จะทิ้งลิงก์ mod ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และผมก็จะมาสอนโหลด mod ด้วยนะครับ ว่าทำยังไง โอเค ก็ไปดูกันเลย อย่างแรกทุกคนก็ต้องมีแอป DL Mod ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าทุกคนไม่มีแอปนี้ทุกคนก็จะไม่สามารถโหลดได้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปใน mod นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นแบบ มันจะเป็น หน้านี้ใช่ไหมครับ ทุกคนตอนทุกคนกดเข้าลิงก์มา มันก็จะขึ้นหน้า mod นะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เนาะ ซึ่งตอนแรกตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นรูปดาวน์โหลดนะครับ แต่ผมดาวน์โหลดไปแล้ว มันถึงขึ้นแบบนี้ มันจะไม่ให้ดาวน์โหลด2ไฟล์นะครับ ให้ทุกคนดาวน์โหลดไปเลย2ไฟล์ พอทุกคนดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บใช่ปะ ให้ทุกคนกดไปตรงที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมอ่ะ กดไปเหมือนเดิมแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ พอกดไปแล้วนะครับ นี่มันก็ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว แปลว่าเราก็กดเข้าเกม Minecraft ได้เลยครับ ง่ายๆเลยครับ ก็ไปหาโหลดกันได้นะครับ โอเคครับ และผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย